การใช้ยาพ่นสูดชนิดสเปรย์ผ่านกระบอกกักยา แบบกรวยหน้ากากพลาสติก MDI with Cone Spacer Aerochamber หนึ่ง เขย่าหลอดยาในแนวดิ่งหลายๆครั้ง สอง ต่อหลอดยาเข้ากับก้นของท่อต่อ โดยตั้งหลอดยาให้อยู่ในแนวตั้งฉากกับพื้น สาม นำปากกรวยครอบปิดปากและจมูกของเด็ก สี่ กดหลอดยาหนึ่งกด โดยให้เห็นละอองยาอยู่ในกรวยหรือสเปเซอร์ โดยให้เด็กหายใจผ่านหน้ากากเป็นเวลา สิบ วินาที หากต้องการกดยาครั้งที่สอง ทำซ้ำข้อ หนึ่งถึงสี่ ค่ะ การใช้ยาพ่นสูดชนิดสเปรย์ผ่านกระบอกกักยา แบบต่อท่อเข้าปาก Volumetric Spacer เหมาะสำหรับเด็กโตอายุ หกถึงเจ็ด ปีขึ้นไป ที่สามารถสูดหายใจทางปากได้ หนึ่ง เขย่าหลอดยาในแนวดิ่งหลายๆครั้ง สอง ต่อหลอดยาเข้ากับก้นของท่อต่อ โดยตั้งหลอดยาให้อยู่ในแนวตั้งฉากกับพื้น สาม ให้เด็กอมปากกระบอกยาบริเวณตรงข้ามของหลอดยา สี่ อมปากกระบอกยา กดหลอดยาหนึ่งกด โดยให้เห็นละอองยาอยู่ในกระบอกยาหรือสเปเซอร์ ให้เด็กสูดเอาฝอยละอองยาช้าๆ ลึกๆ ให้เด็กอมปากกระบอกท่อต่อไว้นาน สิบ วินาที หรือนับในใจ หนึ่งถึงสิบ แล้วผ่อนลมหายใจออกทางปากช้าๆ หากต้องการกดยาครั้งที่สอง ทำซ้ำข้อ หนึ่งถึงสี่ ค่ะ